วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ของตัวเด่นขนมไทย ชุดที่ทำสถิติเดินดีเข้าทั้ง 46 แล้วก็ 58 สำหรับชุดการปรุงเพื่อที่จะเก็บเป็นสถิติ เพื่อใช้พิจารณาเปรียบเทียบในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนูทางช่อง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติ ในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น โดยทางช่องนะครับก็ได้รวบรวมทั้งหมดนะครับ 28 สำนักที่ทำสถิติเดินดีเข้าทั้งเหนือและก็ใต้ เพื่อใช้เก็บเป็นสถิติในการวิเคราะห์เปรียบเทียบในวันที่ 1 ตุลาคม 68 ต่อไป โดยเมนูที่1นะครับที่ทำสถิติเดินดีก็จะเป็นเมนูของอาจารย์ยายผา จะเป็นชุดนะครับจับคู่เด่นเหนือใต้ โดยชุดการปรุง 16 กันยายนก็มาเฉพาะ 46 เหนือตัวตรงนะครับ ต่อมาเมนูที่ 2 จะเป็นเมนูของอาจารย์วัดจะเป็นชุดเด่นใต้ 10 หน่วยสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มา 10 หน่วยใต้ 58 เลยนะครับ ต่อมาเมนูที่ 3 จะเป็นเมนูของอาจารย์ตารางสีเขียว วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือแล้วก็ใต้ ชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มา 110 หน่วยเหนือ 646 เลยนะครับต่อมาเมนูที่ 4 จะเป็นเมนูของอาจารย์โจ จะเป็นชุดจับคู่เด่นใต้ตรงกลับ โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มา 58 ใต้ตัวตรงนะครับ ต่อมาเมนูที่ 5 จะเป็นเมนูของอาจารย์ทะเลใจ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้นะครับ สำหรับชุดการปรุงเมนูนี้ในวันที่ 16 กันยายนก็มา 58 ใต้ตัวตรง ต่อมาเมนูที่ 6 จะเป็นเมนูของอาจารย์ผังเลขเด็ดนะครับ โดยชุดนี้ก็วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือและก็ใต้ โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มาชุด 64 เหนือตัวกลับออก 46 แล้วก็มาชุดเด่น 10 หน่วยใต้ 5 กับ 8 10 หน่วยเลยนะครับในเมนูที่ 6 ต่อมาเมนูที่ 7 จะเป็นเมนูของอาจารย์วิเชียร นะครับจะเป็นชุดเด่นเฉพาะ 10 หน่วยเหนือ โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายน ก็มา 10 หน่วยเหนือ 6446 นะครับในเมนูที่ 7 ต่อมาเมนูที่ 8 จะเป็นเมนูของอาจารย์ขุนศึก จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้ สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มาเด่น 50 ใต้แล้วก็มาเด่น 600 หน่วยเหนือแล้วก็มาชุด 58 ใต้ตัวตรงนะครับ ต่อมาเมนูที่ 9 จะเป็นเมนูของอาจารย์อสุนีบาทนะครับชุดนี้ก็วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือแล้วก็ใต้ สำหรับชุดการปรุงชุดนี้ในวันที่ 16 กันยายนก็มาเด่น 8 หน่วยใต้นะครับจับคู่ได้ 85 ก็ออก 58 มาตัวกลับสำหรับเมนูที่ 9 เพื่อพิจารณารังสรรค์เก็บเป็นสถิติในการเปรียบเทียบ1ตุลาคม 68 ต่อไปนะครับ ต่อมาเมนูที่ 10 จะเป็นเมนูของอาจารย์เลขเทวดานะครับก็จะเป็นชุดวิเคราะห์เหนือใต้เช่นเดียวกัน โดยชุดการปรุงชุดนี้ก็มาเด่น 8 หน่วยใต้แล้วก็มา 58 ใต้ตัวตรง ในเมนูที่ 10 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 11 จะเป็นเมนูของอาจารย์รวยแระนะครับก็จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้ สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มาเด่นใต้ 5 แล้วก็มาชุด 85 ใต้ตัวกลับออก 58 นะครับ ในเมนูที่ 11 ต่อมาเมนูที่ 12 จะเป็นเมนูของอาจารย์เลข 8 ทิศ นะครับก็จะเป็นชุด เด่นเหนือใต้เช่นเดียวกัน สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนมาเด่น 10 ใต้แล้วก็มา 58 ใต้ตัวตรงนะครับในเมนูที่ 12 ต่อมาเมนูที่ 13 จะเป็นเมนูของอาจารย์นิตยสารเงินล้านนะครับ โดยชุดเมนูนี้ ในอัตราการปรุง 16 กันยายนก็มาชุด 46 เหนือตัวตรงนะครับ เมนูที่ 13 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 14 จะเป็นเมนูของอาจารย์เนนแก้ว ก็จะเป็นชุดเด่น 10 หน่วยใต้ โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายน ก็มาครบทั้ง 10 หน่วยใต้ 58 เลยนะครับ เมนูที่ 14 ต่อมาเมนูที่ 15 จะเป็นเมนูของอาจารย์เหนือใต้ โดยชุดนี้จับคู่เด่นเหนือใต้ตรงกับ สำหรับชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มาชุด 64 กลับนะครับ ออก 46 เหนือ ก็ยังถือว่าทำสถิติเดินดีในเมนูที่ 15 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 16 จะเป็นเมนูของอาจารย์กรม จะเป็นชุดมาครบเหนือ โดยชุดการปรุงชุดนี้นะครับ ก็มาครบ 110 หน่วยเลยนะครับ 646 ในตารางของอาจารย์กรมนะครับ ต่อมาเมนูที่ 17 จะเป็นเมนูของอาจารย์กรมครบใต้ โดยชุดการปรุง 16 กันยายนก็มา 10 หน่วยใต้ 58 เลยนะครับ ของอาจารย์กรมเมนูที่ 17 ต่อมาเมนูที่ 18 จะเป็นเมนูของอาจารย์กรมอีกหนึ่งชุด จะเป็นชุดเต็มนะครับ ของอาจารย์กรมชุดเต็มใต้ โดยชุดการปรุง 16 กันยายนก็มา 58 ใต้ตัวตรงนะครับ ต่อมาเมนูที่ 19 จะเป็นเมนูของอาจารย์กรม จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือใต้นะครับ โดยชุดการปรุง 16 กันยายนก็มา 58 ใต้ตัวตรงในเมนูที่ 19 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 20 จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์ จะเป็นชุดนะครับ ชุดเต็มของอาจารย์สตางค์ โดยชุดการปรุง 16 กันยายนก็มา 58 ใต้ตัวตรงนะครับ ในเมนูที่ 20 ต่อมาเมนูที่ 21 จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบรรลือ จะเป็นชุดจับคู่เด่นเหนือ โดยชุดการปรุงเมนูที่ 11 ของเมนูอาจารย์เทพบรรลือก็มาชุด 46 เหนือตัวตรงนะครับ ต่อมาเมนูที่ 22 ก็จะเป็นเมนูของอาจารย์นิวัฒน์เป็นชุดเด่น110หน่วยเหนือ ชุดการปรุง 16 กันยายน ก็มา 10 หน่วยเหนือนะครับ 46 เลยนะครับในเมนูที่ 22 ต่อมาเมนูที่ 23 จะเป็นเมนูของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมือง โดยชุดนี้ก็จับคู่เด่นเหนือใต้นะครับ โดยชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มาชุด 46 เหนือตัวตรงนะครับ เป็นเมนูที่ 23 ต่อมาเมนูที่ 24 จะเป็นเมนูของอาจารย์ชุดปากกาเขียนนะครับ โดยชุดนี้ก็วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือแล้วก็ใต้สำหรับวันที่ 16 กันยายน ก็มาชุด 6 6 4 เหนือตัวกลับนะครับ ออก 4 6 ในเมนูที่ 24 ต่อมาเมนูที่ 25 จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน ชุดเต็มใต้นะครับ โดย 16 กันยายนนะครับ ก็มาชุด 85 ใต้ตัวกลับออก 58 ในเมนูที่ 25 ต่อมาเมนูที่ 26 จะเป็นเมนูของอาจารย์ตารางอาจารย์คม โดยชุดนี้ก็วิเคราะห์ได้ทั้งเหนือแล้วก็ใต้สำหรับวันที่ 16 กันยายนชุดการปรุงก็มา 10 หน่วยใต้ 58 แล้วก็มาหมายเลข 4 10 เหนือนะครับ เป็นเมนูที่ 16 นะครับ ต่อมาเมนูที่ 27 จะเป็นเมนูของอาจารย์หนุ่มขอนแก่น เป็นชุดเด่น 10 หน่วยเหนือนะครับสำหรับชุดการปรุงในวันที่ 16 กันยายนก็มา 46 ครบเลยนะครับ 10 หน่วยใต้ในเมนูที่ 27 แล้วก็เมนูที่ 28 จะเป็นเมนูของอาจารย์ นอนหนูรู้เรื่องนะครับ จะเป็นชุด จับคู่ 3 ตัวเหนือแล้วก็ชุดจับคู่ เด่นใต้สำหรับวันที่ 16 กันยายน 68 ชุดการปรุงก็มา 58 ใต้ตัวตรงนะครับ นี่ก็จะเป็นการสรุปทั้ง 28 สำนัก 28 เมนูที่นำมาเสนอเพื่อใช้เก็บเป็นสถิติ ในการเปรียบเทียบความน่าจะเป็นวันที่ 1 ตุลาคม 68 ต่อไปนะครับ หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังและขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ ที่ได้คำนวณและวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านนำไปพิจารณา ตัวเด่นขนมไทย 1 ตุลาคม 2568 ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม
ยัง
และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ